วันนี้เราก็จะมา reaction ใน MV ของอย่านะคะของพิมรี่พายนะทุกคน อ๋อแม่
ใส่มาใส่มาใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
<chuckles>
ใส่มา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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
เอาเลี้ยวเหรอ
ยังไงอ่ะ ดูมงกุฎก่อน
ใหญ่กว่าหน้าอีก
เออ
<chuckles>
ชูแพงมันมาโบกประสั้น
มาบอกว่าบอก
อยากรวยงี้บ้าง
โอ
อุ้ย
้ ย
แซ่บ
แซ่บมากอ่ะมองกล้องด้วย สวยมากคนอะไร คอตูมคือเท่าไหร่
พูดด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่ไหมลูกได้มาเยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหมเงินในบัญชีกูมีร้อยล้านตั้งแต่25
ยังไง ยังไงอะ100 ล้านนะสาว ทำหน้า5 ครั้ง <laughs> อย่านะคะ โอ้โห
อื้อหือ
โอ้
รู้สึกชอบชุดค่ะ
ถ้าเต้นคือแบบ ยังไงอะ โอ้โห
อุ้ย
<laughs> ไม่มีเสียงกระดิ่งเหรอ <laughs> ตำนานติ๊ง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 
ใครจะรู้จักกูเข้าใจกูทั้งตัวกูหรอกความเจ็บช้ำผ่านมาหมดแล้วคงไม่ต้องให้ใครมาบอกล้มลุกคลุก
โอ้นางสู้ชีวิตอยู่นะ
อืม
แรงกำลังใจให้ตัวเองเหอะชีวิตกระทืบแบบกูไม่ตายความเจ็บนี่แหละที่สร้างพิมรี่พาย ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่แค่คิด
อุ้ย
<laughs>
โซโซเฟียสแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันน่า
ยังไงอ่ะ
แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา
สวยอย่างนี้ ยังไงอะสาว ลงทุนนะเนี่ยว่าบาป
อ่ะได้คำด่าเพื่อนใหม่แล้ว <chuckles>
อีโดกทอง
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูกอย่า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 นะคะอย่านะคะอย่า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 นะคะคุณลูกค้า
โอ้
อย่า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 
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
อย่านะคะอย่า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  อย่านะคะคุณลูกค้าค่ะ แม่งโคตรเก่งเลยเหี้ยชอบตัวเองชิบหาย
ยังไง recap <laughs> recap ดีมาก
แซ่บมาก
เป็นลมลมตื่น
จริง <laughs> เราก็ลงข้างหลังเราก็ลงข้างหลังไปเลย ทั้งสามคนลงบ่อ
ลงไหมล่ะเนี่ยคนละตัวเลยจอง
<laughs> จริง ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ปังกรุบปังปังวาสั้นมาก อย่านะคะ ได้คำด่าเพื่อนใหม่ด้วย
อีดอกทอง
จริง ก็นางสู้ชีวิตจริง ๆ มีเงินใน 100 ล้านตั้งแต่อายุ25ตอนนี้มีเท่าไหร่
ก็สู้จริง
เป็นหมื่นล้าน
บวกไปสิ
เออ ภาษีนางก็จ่ายทุกปีป้าสั้น
อย่างที่พูดเป็นลมลงตื่น
<laughs> ยังไง
ลงน้ำหนึ่ง
ยังไง
โคตรแซ่บ
เปล่าโสดค่ะ
แล้วก็ ลาไปก่อนนะคะ
ทักได้
โสดทุกคนก็โสดกันหมด
ไอจีว่าง
<laughs>
และ
อะไร
ไม่มีแฟน
ขอลาไปก่อน <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ 1 2 3 See you.
บ๊ายบาย